สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ มีรถประหยัดอีโคคาร์มาฝากหนึ่งคันนะครับ สมาชิกท่านใดเน้นหารถไปใช้งานคล่องตัว ลองมาชมคันนี้นะครับ ประหยัดด้วยครับ เป็น อีโคคาร์ Mitsubishi Mirage นะครับ ปี สองพันสิบสอง หนึ่งจุดสอง เกียร์ธรรมดานะครับ ถ้าใครกำลังเล็งหาไว้ใช้งานนะครับ มาชมมาดูคันนี้เลยครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ จัดทรงลงล้อไว้ให้งามๆครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย เช็คทุกระบบให้เรียบร้อยสมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขาย เอกสารพร้อมโอนนะครับ ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับ ลองชมดูได้จะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ภายในก็เป็นโทนดำนะครับ เป็นเบาะผ้าจากโรงงานนะครับ สวยๆสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ก็มีของแต่งมาให้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบแนวขับหล่อขับซิ่งนิดๆหน่อยๆนะครับ มีจอ Android เป็น สิบ นิ้วมาให้ด้วยครับ ลองชมดูได้สวยถูกใจหรือเปล่านะครับ หาไว้ใช้งานนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับ ใครชอบสนใจไปดูรถได้เลยนะครับ เป็นจอ Android นะครับ ขนาด สิบ นิ้ว สบายตาครับ ใหญ่ดีครับ นี่ครับ ภายในก็เป็นเบาะผ้าเดิมๆ ออกทรงสปอร์ตหน่อยนะครับ มาจากโรงงานแบบนี้เลยครับ ใครที่หาไว้ใช้งานนะครับ ลองเช็คลองชมดูได้นะครับ สำหรับเกียร์ธรรมดาก็ใช้งานง่ายประหยัดสุดๆแล้วครับ ตัวนี้หาไว้ใช้งานลองชมดูนะครับ เผื่อจะถูกใจ นี่เลยครับ อยู่ใกล้ไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ สภาพสวยๆ สีเงาฉ่ำนะครับ ช่วงล่างเซ็ตให้เรียบร้อยนะครับ ล้อแต่งมาเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ลงไว้ให้สวยๆครับ เหมาะสำหรับใครที่ชอบแนวขับชิลๆขับซิ่งๆหน่อยนะครับ ไม่ได้แต่งเครื่องนะครับ ตัวนี้ธรรมดาลงล้อลงท่อไว้นิดหน่อยครับ เพาะๆเบาๆ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ก็เน้นให้ไปดูรถทดลองขับนะครับสำหรับสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าชอบและอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ ไม่อยากเดินทางมาเองก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ สามารถจัดส่งให้ตรวจสอบได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ประหนึ่งว่าเราไม่ต้องมาดูเองครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ไม่เมื่อยไม่เพลียไม่เหนื่อยนะครับ ลองชมดูนะครับ หรือหาไว้ใช้งานก็เป็นอีกหนึ่งทางให้กับสมาชิกได้ครับ ข้างหลังก็จะมีพื้นที่ใส่ของได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรถห้าประตู เป็นรถ อีโคคาร์เลยครับ เอาไว้ใช้งานประหยัดใช้งานคล่องๆเลยครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้ครับ ก็พับได้นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าชอบถูกใจหาไว้ใช้งานในสไตล์แบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางให้กับสมาชิกนะครับ ใช้งานง่ายคล่องตัวประหยัดนะครับ อีโคคาร์ เกียร์ธรรมดา หนึ่งจุดสอง นะครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายนะครับ ลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลก็ได้นะครับ ในมิราจขับนะครับ มีคนใช้งานอยู่เยอะนะครับ ก็ได้พวงมาลัยแต่งมานะครับ เข้าไปดูเรื่องราวการซ่อมบำรุงที่ไหนซ่อมถูก อะไรที่ไหนมีให้เราแต่งให้เราเล่นได้ มีหมดเลยครับ นี่นะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย คล่องตัวใช้ง่ายสบายครับ ลองชมดูได้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขอย้ำอีกทีเจรจาต่อรองนะครับ แจ้งกันมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดกับคนขายได้เลยครับสำหรับน้องคนนี้ก็ไว้ใจได้ครับ คัดรถดีแล้วก็ดูแลสภาพก่อนขายให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีโกหกหมกเม็ดนะครับ รับประกันได้เลย สวยสมบูรณ์พร้อมขับนะครับ ชอบหรือเปล่า ถูกใจหรือไม่ ถ้าใช่ถ้าชอบและพร้อมนะครับ โทรเจรจาได้เลย หาไว้ใช้งานราคาแบบนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หน้าเดิมๆหลังเดิมๆ ไม่มีชนหนักตัดต่อครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ สวยสมบูรณ์ ดีมาตั้งแต่ตอนคัดรถแล้วครับ ดังนั้นปล่อยก็ปล่อยสบายครับ